เดี๋ยวพ่อหลวงพี่หลวงตาจะให้ไว้
สาธุ สาธุ อันนี้ทำบุญ ทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่านั้นเลย โอ้ ครับผม เอานมมาถวาย เอา เอาพ่อ เอาไป เอานมมาถวาย
มาจากไหนอ่ะ
มานมมาถวาย จะขอของดีสักองค์สององค์ เอ้
โมทนาสาธุ
มาจากแกงฮุ่ง
เดี๋ยวจะแกงทง
มาหาย่าเนี่ย ย่า
รับพรก่อน
จ้ะ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ไปทางไหนก็ขอให้ความปลอดภัยทุก
สาธุ สาธุ
ที่ทุกทาง ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้ถูกหวยถูกเลขถูกเบอร์ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุ
ถูกรางวัลที่ 1 กันเยอะนะอยู่เนี่ยนั่นน่ะ
สาธุ
เขาถูกรางวัลที่ 1 ก็สร้างให้
โอ้
สร้างไอ้เวทีให้ นี่เมื่อวานนี่ละเขามาจะมาสร้างให้เนี่ย นี่ถูกรางวัลที่ 2 นะ
จ้ะ สาธุ
เนี่ยก็ไอ้ไม้พงไม้ไผ่ที่มันหลุดมาแล้วกำลังตกแต่ง
โอ้ จ้ะ
ถูกมาเจ็ดรายแล้วอยู่
จ้ะ
ก็ถูกรางวัลน่ะ
โอ้
สังเกตอย่างนี้
มีชั้นห้องใต้ดินก็ถูกรางวัลได้นะโยมนะ
จ้ะ
ทุกชั้นไม่เหมือนกันนะ
แต่หมานั่นบ่มีสร้างก็มีนะเนี่ย
โอ้ มีชั้นใต้ดินข้างล่างด้วย
โยมมาจากไหนนะ จังหวัดอะไร
จังหวัดพิษณุโลก
โอ้ อยู่พิษณุโลกนี่เอง
อยู่แกงหงนี่แนว อยู่โมโมกันเนี่ย แต่ว่าบ่เคยมาเที่ยวจักเทื่อ
บอกหลวงพี่ก็ไม่รู้จักหรอก หลวงพี่ไม่ใช่คนที่นี่
โอ้
เป็นคนกรุงเทพ
นึกว่าเป็นคนทุกที่
เป็นคนอยู่กรุงเทพ
ผมไม่ใช่เป็นคนแล้ว เป็นพระ
เป็นมาจากกรุงเทพนู่น
โอ้ ต้องใช้ไฟ โอ้ นึกว่าต้อง
เนี่ยเขาถูกรางวัลที่ 2 เขาจะมาตกแต่งให้
โอ้
ข้างบนจะมีหินหยกมาจากประเทศพม่า ที่เขามากราบมาไหว้ถูกหวยกันบ่อยอะ ญาติโยมจะเสาร์อาทิตย์
สร้างเนี่ย สร้างที่หาเบิ่งเนี่ยนะ นี่กำลังอันนี้อยู่บ่ได้สร้างเนี่ย ก็บอกเก็บลงมานี้ว่าอย่างเนี้ย
ตอนที่เคยมา
ตอนที่เคยมายังไม่ได้สร้างเลยเนี่ย
แต่นี่กำลังสร้างอยู่
แล้วมีแค่นี้เหรอครับผม มีชั้นอีกไหม
แต่นี่ก็มีแค่นี้
โอ้
ที่อยู่ข้างล่างนี่ก็ไอ้ฝังศพ ฝังศพที่นั่นน่ะที่ตั้งไว้เนี่ย ฝังอยู่เลยอยู่ข้างล่างเนี่ย ศพทั้งหมดอะ ศพทั้งหมดอะอยู่ข้างล่างเนี่ย
ศพคนป่านะ
เออ เนี่ย ศพคนที่สู้รบกัน ที่เขาเสียชีวิต เสียอะไร ฝังอยู่เนี่ย อยู่ข้างล่าง
คนทางใด
เนี่ย
ก็บอกว่าเห็น บ่เห็นอยู่บนนั่งมาอยู่บนเนี่ย
ช่างมาจากกรุงเทพฯ เมื่อวานมาวัด อันนี้ก็เพิ่งถูกหวยมาสองสามงวดที่แล้ว ถูกรางวัลที่ 2 เนี่ย เขาจะมาทำให้เนี่ย
ครับ สาธุ สาธุ
และจะมีชั้นบน ชั้นบนจะมีเป็นหินหยกมาจากประเทศไอ้เนี่ย มาจากประเทศพม่า
โอ้ อ๋อ มีชั้นบนอีก มีชั้นบนชั้นล่าง
โยมเคยมาบ่อยไหม อยู่เนี่ย
ครั้งแรกเลยครับ
โอ้ ครั้งแรกเลยเหรอ
เพราะว่าโยมอยู่จังหวัดน่านพุ้น
โอ้ อยู่จังหวัดน่าน
ครับ มาจากน่าน พอดีบ้านเกิดอยู่นี่แหละ นครไทยนี่แหละ
โอ้ แล้วมาทำอะไร สะเดาะเคราะห์เหรอ
ไม่หรอกครับ ก็คือมาเนี่ย เที่ยว ปู่กับย่าแหละ หลาน พาหลานมาเที่ยวหาปู่
อ๋อ เนี่ยเป็นหินหยก มาจากประเทศพม่าที่ว่าถูกหวยถูกเลขกัน
โอ้
ขอพรขออะไรไปฝันแล้วบางทีก็ถูกได้
สาธุ สาธุ สาธุ
บางทีก็ไปลูบไปคลำ
สาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้าได้ถูกหวยรวยรางวัลที่ 1 เด้อ ลูกจะขอบูรณะนิติสังขรณ์นะ ช่วยบูรณะนิติสังขรณ์บูชาในพุทธศาสนาสืบไป บำรุงพุทธศาสนาสืบไป ต้องเอาเหรียญ เอาเหรียญใส่ เอาเหรียญยัด เออ เอาเหรียญยัด
ไปลูบไปคลำได้ เพื่อมี ได้มีดวงมีวาสนาได้ถูกได้มาช่วยทำบุญทำทาน ถูก อย่าเอาไปนะ ตรงนะ ไปลูบได้นะ โยมลูบข้างได้นะ ไปข้างได้นะ เพื่อมีบางท่านเขาก็ไปลูบได้ บางท่านเขาก็เข้าไปฝัน เข้าฝัน
โอ้
นี่เป็นหินหยกแท้ๆ มาจากประเทศไทย พม่าเลยนะ โอ้ หลายสิบล้าน ว่า 40 ล้าน นั่นมันตกมัน มันไอ้ตกมันนะ เหมือนตะเคียนตกมันแบบนี้แหละ มันตกมัน เลยโยมถูกหวยกันบ่อย เสาร์อาทิตย์นี้จะมากราบมาไหว้กันเต็มไปหมดอะ ถูกหวยถูกเลข
เออ เนี่ย
ตามสบายเลยนะโยมนะ ไปรูปไปคลำได้นะ ตามสบายเลย ขอโชคขอพร ถูกหวยรางวัลที่ 1 ได้มาช่วยมาสร้าง
โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่อลังการเลย คนสร้างอะไรแล้ว ที่สร้างเลย พอได้เป็นนายก
ไปดูข้างนอก
โอเค
เต็มมาปั๊บ ที่มาเบิ่งอันนั้นก็ยังดีกว่านี้แน่เลย ตอนนั้นนะ
โคตรกลัว โคตรกลัวไม่กล้าลงไป
เออ
เอาเหรียญ เอาเหรียญแย่ โอ้โห นี่แหละ ดูหน้าตาคนถูกรางวัลที่ 1 อนาคตต่อไป จำไว้ดีๆ
ขอให้ขึ้นไปไกลเด้อ แม่จ้า
เรา
ไป อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง
ถ้ำเอราวัณก็ขึ้นไปมันประตู 14 ประตู ขึ้นไป 14 ชั้น เอราวัณน้ำพอง
หนังสือประวัตินี่ อยู่ไส
ครับ เนี่ย บ่เป็นหยังหรอก บ่มีเวลาอ่าน
บ่มีเวลา
บ่ได้อ่าน
แต่ก่อนมันตั้งอยู่นี่เลย
เออ
มันยังไม่หายไปเลย
เอ้ย ประวัติ โยม หนังสือประวัตินี่นะ หนังสือประวัติ
อันนู้น รองเท้าอยู่ข้างนู้นเลย
เนี่ย รองเท้าอยู่ฝั่งนี้ หนังสือมีนะ หนังสือ โอ้ย มีอยู่เล่มเดียว สุดท้าย
สาธุ สาธุ สาธุ
ให้ผมไปเลย